สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูอาหารไทย ทำง่ายๆ ทำตามได้ ผัดกะเพราตับไก่ ไปรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำกะเพราตับนะคะ Chicken Liver เราเริ่มต้นจากการต้มตับก่อนนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็เอาออกจากน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นสำหรับทำผัดกะเพรานะคะ Thai recipe recommend everyone ผัดกะเพรา the food with chili and basilica เราก็จะใช้วิธีการบุบกระเทียมนะคะ ไม่ได้โขลกนะคะ แล้วก็พริกค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใบกะเพราเราก็ล้างแล้วนะคะ ส่วนตับไก่เราหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ต้มแบบค่อนข้างสุกนะคะ หอมหัวใหญ่ เราเริ่มต้นด้วยน้ำมันนะคะ กระเทียมค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ใส่ตับกับพริกลงไปได้เลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วหวานค่ะ คนอร์ปรุงรสค่ะ Open that fungerar. Start to smell the taste.
Jag
<laughs> Bye bye. โอ้ เสร็จแล้วนะคะ เบาไฟได้เลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ คนอร์ รสไก่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ Basil. It's already chicken liver basil basilica.
แล้วค่ะ เมนูง่ายๆ เสร็จรวดเร็วมากเลยนะคะ ผัดกะเพราตับไก่ค่ะ